ดูเรื่องสมมูลนะครับ จงแสดงว่า P ถ้าแล้ว Q สมมูลกับนิเสธ Q ถ้าแล้วนิเสธ P เราก็จะสร้างตารางเหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้คือตัวหน้า ไอ้โทษ มี P มี Q นะครับ มีตัวอักษรสองตัวก็หาตาม pattern นะครับ แล้วก็หา P ถ้าแล้ว Q อย่างหนึ่งนิเสธ Q ถ้าแล้วนิเสธ P ก็หานิเสธ Q กับนิเสธ P ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ได้สองอันแล้วนะครับ ก็เอามาเทียบกัน คู่แรกจริงกับจริง คู่ที่สองเท็จกับเท็จ คู่ที่สามจริงกับจริง คู่ที่สี่จริงกับจริง ถ้าทุกตัวทุกคู่เหมือนกันทุกคู่อย่างนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่าประพจน์หน้าเนี่ยสมมูลกับประพจน์หลัง ก็ตามนี้นะครับก็คือดูทุกคู่ให้มันเหมือนกัน ถ้ามันเหมือนกันเราก็จะเรียกว่ามันสมมูล